แล้ววันนี้เราจะเริ่มกันด้วยวาฟเฟิล มันคืออะไรนะวาฟเฟิลง่ายมาก จงระวังด้วยนะ เครื่องวาฟเฟิลปีศาจมาแล้ว เฮ้ ตลกใช่ไหมล่ะ ช่างเถอะ ย่าจะเอาชามมา มาแล้ว แป้ง นมและไข่ด้วย ย่าจะเทแป้งลงในชาม ตอกไข่2 ฟองลงไปเลย เทนมด้วย และตอนนี้ก็ผสมให้เข้ากันด้วยที่ตี นี่มันศตวรรษไหนกันแล้วคะเนี่ย ฉันมีเครื่องผสมแป้งแบบมืออาชีพด้วยละ แป้งนมไข่ สิ่งที่เราต้องการ มาแล้วล่ะ ทุกอย่างเลย เพียงแค่เปิดฝาออก แล้วใส่ส่วนผสมทั้งหมดเข้าไป จากนั้นก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ทำตามเลยง่ายมากๆ สวยงาม จากนั้นก็เทแป้งที่เสร็จแล้วในเครื่องทำวาฟเฟิลเลย มันง่ายมากเลยเห็นไหม และตอนนี้ก็โรยด้วยขนม M&M เลยในวาฟเฟิลด้วย อบได้ ตอนนี้ละล้อ โอ้ยเวอร์มากเลย ย่าจะใช้แบบวิธีดั้งเดิม ย่าใช้ทัพพีตักแป้งขึ้นมา แล้วก็เทลงในเครื่องวาฟเฟิลเลย เห็นไหมล่ะมันก็ได้เหมือนกัน และนี่ก็คือแยมที่ย่าทำเอง รสเชอรี่นะ เฮ้ย ทำไมมันเปิดไม่ออกล่ะ คิดสิคิดสิคิด โอ้จริงด้วย สกอตเทปไงล่ะ ย่าจะพันไว้ที่ฝาแบบนี้ แล้วก็ดึงเลย ไม่อยากจะเชื่อเลย ย่าก็มี life hack เหมือนกันนะ จากนั้นก็หลอดดูด ดูดขึ้นมา จากนั้นก็บีบลงไปในวาฟเฟิลอย่างระมัดระวัง เยี่ยมมากเลยเห็นไหมล่ะ มันได้ผล ตอนนี้เราก็สามารถอบได้แล้ว โอ้ย เสียงดังอะไรกันเนี่ย แบบนี้แหละ ตรงนี้เอาไปเลย ฮะเจ๋งจังเลย ตอนนี้ฉันได้คุกกี้ที่บดละเอียดแล้วล่ะ เสียงดังเหรอคะ โอ้โทษทีนะ เอาล่ะ ตอนนี้หนูต้องการนูเทลล่า ไหนขอลองก่อนสิ อร่อยจังเลย เธอมีขนมกี่อย่างกันนะเนี่ย และตอนนี้ก็ใส่โอริโอแล้วก็นม ในขวดนูเทลล่าเลยแล้วก็คนให้เข้ากัน ปิดฝา แล้วก็เขย่าให้เข้ากันเลย และฉันจะเทแป้งลงในเครื่องทำวาฟเฟิล เห็นไหมล่ะ โอ้ น่าสนใจจัง โอ้ วาฟเฟิลของฉันสุกแล้วล่ะ กลิ่นหอมจังเลย ได้เวลาใส่จานและเริ่มตกแต่งแล้วล่ะ ด้วยน้ำเชื่อมรสสตรอเบอรี่ น่ากินจังเลย โอ้ ของฉันก็สุกแล้วล่ะ มาดูกันเลย เอ้าทำไมถึงแกะไม่ออกล่ะ เร็วเข้า งั้น ก็ขยับออกมาสิ ฮะ ต้องแบบนี้สิ แล้วก็ทำอีกอันกันเลย เทแป้ง แล้วก็อบกันเลย และของคุณย่าล่ะ โอ้ วัฟเฟิลของย่าก็สุกแล้วล่ะ มันมีกลิ่นหอมมากเลย และดูน่ากินสุดๆ เหลือแค่ต้องโรยด้วยไอซิ่ง และก็มันจะออกมา perfect มากเลย โอ้เย่วัฟเฟิลอันที่สองสุกแล้ว ทีนี้ฉันจะบีบวิปครีมลงไปที่อันแรก ใช่แล้ว ต้องลองสักหน่อย แล้วก็ใส่วัฟเฟิลอันที่สองลงไปด้านบน และตอนนี้ก็ถึงตาของช็อกโกแลตแล้ว เราแค่ต้องละลายมันก่อนด้วยเตารีด ดูสิ ช็อกโกแลตแหลวแสนอร่อยพร้อมแล้วล่ะ ตอนนี้ฉันจะวาดเป็นแผ่นช็อกโกแลต ก่อนอื่นก็ด้วยช็อกโกแลตรสนม จากนั้นก็ตัวอักษรด้วย white chocolate ดูสิมันเจ๋งมากเลย แล้ววางไว้บนวาฟเฟิลเลย ดูสิโอริโอพร้อมแล้ว มันสวยมากเลย โอ้ทุกคนพร้อมกันแล้วเหรอ งั้นเจสได้เวลาลองแล้วล่ะ โอ้ว้าว มีวาฟเฟิลหลายอันเลย งั้นฉันจะเริ่มจากอันนี้ เอ้ยทำไมมันแข็งขนาดนี้อะ นี่มันกระดูกหรือไงกันเนี่ย ฉันเกือบทำฟันหักแน่ พอกันทีไม่อยากกินแล้ว ตอนนี้ฉันลองวาฟเฟิลสีรุ้ง อร่อยจังเลย ฉันชอบมันนะ โอ้โห วาฟเฟิลโอริโอ ใช่แล้ว อร่อยมากๆเลย และแน่นอนจานนี้ชนะ ใช่แล้ววาฟเฟิลโอริโอ โอ้เย่วาฟเฟิลของฉันชนะทุกคนได้ เย่ เอาล่ะ ตอนนี้ฉันอยากกินเค้กป๊อป ทุกคนทำได้ไหม ง่ายมาก ไม่ใช่ปัญหาสำหรับฉันสักนิด ฉันจะต้องใช้ white chocolate และละลายมันในหม้อเลย เปิดไฟ แล้วก็คนให้เข้ากันเพื่อไม่ให้มันไหม้ด้วยนะ นี่แหละที่ฉันต้องการ จากนั้นจะใช้ชีสนมเปรี้ยว เทใส่ลงในชามเลย แล้วก็เทช็อกโกแลตที่ละลายแล้วลงไปด้วย แล้วก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันด้วยเครื่องปั่น แบบนี้แหละ จากนั้นก็ใช้ช้อนและเททุกอย่างลงในถุงขนมให้หมด ใส่จนเต็มถุงเลยนะ perfect มาก และตอนนี้เราก็บีบมันลงในแม่พิมพ์แบบพิเศษเลย แล้วก็ปิดฝาไว้ จากนั้นก็สอดแท่งและเข้าไปในรูพิเศษ จากนั้นก็เอาใส่ตู้เย็นได้แล้ว นี่มันง่ายมากเลยใช่ไหมล่ะ สุดยอด วางไว้แล้วก็รอ และนี่คือผลเบอร์รี่สดของย่า มีเชอร์รี่ด้วย ก่อนอื่นเราต้องเอาเม็ดออกก่อนนะ ใช่แล้วย่ามีเข็มอยู่ ย่าจะใช้มันเอาเม็ดออก แบบนี้เลย ง่ายมาก ตอนนี้จะเอามันออกจากเชอร์รี่ทั้งหมดเลย สุดยอด จากนั้นเราก็มาละลายช็อกโกแลตกันเลย ย่าจะหักมันก่อนเพื่อให้มันละลายได้เร็วขึ้นนะ นี่แหละที่เราต้องการ และแน่นอนเราต้องคนด้วยนะเพื่อให้ช็อกโกแลตไม่ไหม้ก้นนะ และแทนที่จะใช้ไม้ เข็มถักของย่าจะมีประโยชน์นะ ย่าจะเสียบเชอร์รี่ไว้ทุกอันเลย และจุ่มลงไปในช็อกโกแลตแบบนี้ โอ้ใช่แล้วแบบนี้แหละสวยงามมาก สวยงาม ฮะ ถ้าเราต้องใช้ไม้ งั้นฉันจะเอามาจากจุ๊บปะจุ๊บเลย ฉันแค่ต้องกินอมยิ้มให้หมดก่อน เป็นไงล่ะฉันจัดการได้ อ๋อใช่ แล้วยังมี Kinder Surprise ด้วย เราต้องการละสิ่งนี้ เอากระดาษฟอยล์ออกก่อน จากนั้นแท่งไม้ก็พร้อมแล้ว ตอนนี้ก็เสียบมันเข้าไปในไข่ช็อกโกแลตเลย เค้กป๊อปของฉันเกือบจะพร้อมแล้วล่ะ จากนั้นเราต้องการวิปครีมด้วย เป็นหมวกสวยๆนะ ดูสิมันน่ากินมากเลย และก็จะขาดน้ำเชื่อมที่ฉันชอบได้ยังไงล่ะ แต่ละอันจะมีสีที่แตกต่างกันนะ ออกมาเหมือนที่ฉันคิดไว้เลย เจ๋งมากๆ เจ๋งจัง ได้เวลาเอามันออกมาจากตู้เย็นแล้วล่ะ โอ้อยู่นี่เองกลิ่นหอมมากเลย เอาล่ะมาดูกัน โอ้ใช่ มันเซ็ตตัวแล้วล่ะ และฉันก็เตรียมของตกแต่งไว้แล้วด้วย ฉันรู้ว่าเจสชอบเจ้าหญิงมากๆ ฉันจะทำครีมที่มีลวดลายที่สวยงามด้วยความช่วยเหลือจากถุงขนมนี้เลย แล้วก็อย่าลืมความฟุ้งฟิ้งด้วยเม็ดน้ำตาลด้วยนะ จากนั้นก็ติดตัวเจ้าหญิงเข้าไป วัวละ และเค้กป๊อปก็กลายเป็นเจ้าหญิงแล้วล่ะ และทุกคนมีชุดที่แตกต่างกันด้วยนะ โอ้เสียงอะไรกันเนี่ย นี่แน่นี่แน่เราต้องบดถั่วด้วยแบบวิธีดั้งเดิมด้วยมือเปล่า และตอนนี้ก็สามารถตกแต่งขนมด้วยถั่วบดได้แล้วล่ะ แบบนี้แหละที่เราต้องการ เจส ได้เวลากินแล้วล่ะ โอ้ว้าว ทุกคนเอาออกมาได้ดีมากเลย งั้นมาเริ่มจากไข่ช็อกโกแลตกัน โอ้ครีมด้านบนก็อร่อย อร่อยจังเลย โอ้มีของเล่นอยู่ข้างในด้วย มาดูกันว่าคืออะไร แหวนรูปกระต่ายน้อย น่ารักจังเลย ดูสิ ตอนนี้ฉันมีแหวนครบเซตเลยล่ะ ฉันจะใส่มันทุกวงเลย ฉันคือ fashionista แล้วล่ะ สวยจัง เอาล่ะ มาดูกันว่าย่าทำอะไรมา ของอร่อยอีกอัน โอ้ แถมข้างในยังมีเชอรี่ด้วย นี่มันเจ๋งจัง โอ้ นี่คืออะไรกันเนี่ยเจ้าหญิง ฉันชอบเจ้าหญิงทุกคนเลย ฉันจะเริ่มจากอันไหนดีนะ งั้นก็มาเริ่มจากอันนี้เลยสีเขียว มาลองกัน ครีมข้างในทั้งนุ่มและก็อร่อยจริงๆเลย ให้ใครชนะดีนะ ทุกจานอร่อยหมดเลยอะ งั้นแน่นอน เชฟชนะ ฉันชอบเจ้าหญิงมากๆเลยล่ะ โอ้ ขอบคุณจ้าเจส ขอบคุณจริงๆ และครั้งนี้ฉันอยากกินลาซานญ่าแบบอิตาเลียนแท้ๆเลย เราจะเริ่มหลังจากนับ3 1 2 3ก่อนอื่นฉันต้องร่อนแป้งก่อน จากนั้นก็ทำช่องตรงกลางแป้ง และตอกไข่2ฟองลงไปตรงนั้นเลย และก็นวดให้เข้ากันเพื่อไม่ให้เป็นก้อน ต่อมาก็ตัดเป็นชิ้นๆ หลายๆชิ้นเลยล่ะ และฉันใส่สีให้แต่ละอันเพื่อให้มีแป้งที่หลากสี ฉันชอบมากเลยหลากสีนะ แบบนี้แหละ ตอนนี้ฉันมีแป้ง5สีแล้ว สวยงาม ได้เวลาของเครื่องทำพาสต้าแล้วล่ะ ฉันจะเอาแป้งมา1ชิ้น แล้วก็บดลงไปเพื่อให้ความหนาที่เราต้องการแบบนี้เลย ทำเหมือนกันทุกชิ้น ดูสิ สีสันสดใสมากเลยล่ะ โอ้มันไม่ง่ายเลยนะ ตอนนี้ฉันตัดเป็นสี่เหลี่ยมด้วยที่ตัดแป้ง เอาส่วนที่เกินออกไป เท่านี้ก็เรียบร้อย จากนั้นเจ้าเครื่องปั่นมา และใส่ชีสลงไปและปั่นให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเลย และแบ่งออกเป็น5ส่วนเท่าๆกัน และเพิ่มสีย้อมด้วย ให้ชีสมีหลากหลายสีเหมือนกัน สิ่งที่สำคัญคือต้องผสมให้เข้ากันนะ แบบนี้เลย ได้เวลาประกอบลาซานญ่ากันแล้ว และนี่คือภาชนะพิเศษ ชั้นแป้ง จากนั้นก็ชั้นชีส แป้งและชีสอีกรอบหนึ่งทำซ้ำๆ จนกว่าส่วนผสมทั้งหมดจะหมดนะ และด้านบนจะใส่ทุกสีพร้อมกันเลย perfect มากเลย ได้เวลาเข้าเตาอบกันแล้ว ใส่เข้าไปเลย แล้วจุดไฟด้วยไม้ขีดยาวแบบพิเศษ ปิดประตูแล้วก็รอ คอยดูนะเพื่อให้ชีสไม่หกนะ อยากจะเสียบที่ขูดเข้าไปในถุงพลาสติกแบบนี้ และตอนนี้เราก็สามารถขูดมันได้แล้ว โอ้ นี่มันไม่ง่ายเลยนะ ย่าว่าเพียงพอแล้วล่ะ ต่อไปก็พาสต้าพิเศษสำหรับลาซานญ่า ใส่ลงไปในภาชนะแบบนี้ และใส่ชีสไว้ด้านบนด้วย ได้เวลาของเครื่องบดเนื้อแล้วล่ะ ย่าจะใส่เนื้อบดลงไปบนลาซานญ่าเลย แบบนี้แหละสิ่งที่เราต้องการ ทำเหมือนเดิมหลายๆชั้น เหมือนเดิมเลย แล้วจากนั้นน้ำมะเขือเทศไว้ด้านบนด้วย คั้นสดๆกันเลยแบบนี้ โอ้ว้าว เยี่ยมมากนี่แหละที่เราต้องการ จากนั้นเนี่ยจะเอามันเข้าเตาอบ เราต้องตั้งอุณหภูมิให้ถูกต้องด้วยนะ โอ้ ถ้าฉันใช้มันฝรั่งล่ะ ฉันจะเทมันลงในกระทะ แล้วก็ราดด้วยซอสมะเขือเทศลงไปเยอะๆเลย จากนั้นก็ชีโตสด้วย แล้วราดชีสลงไปอีก อะไรอีกนะ เจ๋งจังเลย โอ้ใช่แล้วโดริโต้ไงล่ะ ฉันจะลองสักหน่อย โอ้ยเผ็ดจังเลย งั้นเพิ่มชีสสักหน่อยจะได้ไม่เผ็ดมากนะ จากนั้นก็ปิดฝา โอ้ทำไมปิดไม่ได้อะ โอ้ย ชีสติดอยู่บนที่ฝาเลยอะ โอ้ช่างเถอะก็ใช้ได้แล้วล่ะตัดส่วนที่เกินด้วยกรรไกรออกก็ได้นี่ นี่มันไม่ใช่การทำอาหารเลย แต่ช่างเถอะลาซานญ่าของฉันพร้อมแล้วล่ะ ตกแต่งด้วยสมุนไพรเล็กน้อย น่ากินมากเลย โอ้กลิ่นหอมจังเลย จิ้มส้มลงไปได้เพื่อความสะดวก เร็วเข้าเจส ลองได้แล้ว ออกมาหน้าตาคนละแบบกันเลย งั้นเริ่มจากใส่รุ้งกันเลย มีส้อมอยู่แล้ว เราต้องใช้มีดด้วย ตัดมาชิ้นหนึ่ง ว้าว ดูน่ากินจังเลย งั้นมาลองกัน อร่อยจังเลย อะไรต่อล่ะ บางทีลาซานญ่าของคุณย่า ตัดออกมาชิ้นหนึ่ง โอ้ ดูน่ากินสุดๆเลย มาลองกัน โอ้ว้าว นี่มันอร่อยมากเลย เยี่ยมจริงๆ แล้วอันนี้คืออะไรอะ กลิ่นก็หอมดีนะ มาลองกัน โอ้เผ็ดจังเลย ฉันต้องกินอะไรด่วนแล้ว โอ้ ลาซานญ่าของย่าเพิ่งช่วยฉันไว้ และแน่นอนอร่อยที่สุด คุณย่าชนะแล้ว ย่าชนะเหรอ โอ้ ขอบคุณจ้ะเจส หลานเป็นหลานที่ดีที่สุดเลย แฟนต้าขวดเล็กจิ๋ว เล็กเท่านิ้วเอง ส่วนฉันมีแฟนต้าขวดใหญ่ โชคดีมาก ดูนี่ก่อนสิ ของฉันใหญ่กว่า ทำไมแซกโชคดีจัง ช่างเถอะ ดีใจไปก่อน ฉันจะจัดการแฟนต้าของตัวเอง โอ้ มันออกมาเป็นเจลลี่ เจ๋งอะ ต้องลองซะแล้ว ใช่เลย อร่อยมาก โอ้ ดูเหมือนฉันจะเผลอกลืนขวดเข้าไป เก่งมากโมนิก้าเธอกินหมดทุกอย่างเลย งั้นก็ทีนี้ตาฉัน ฉันชอบแฟนต้ามากๆ โอ้ อร่อยจังเลยอะ โอ้ยังเหลือที่ก้นขวดอีกนิดหน่อย ต้องดื่มให้หมดจนหยดสุดท้าย โอ้ดูเหมือนลิ้นฉันจะติดอะไม่นะ แซกฉันต้องการความช่วยเหลือ ก็ได้มาสิฉันจะดึงขวดดึงแรงๆโอ้ย นายมาพิงฉันทำไมเนี่ย โอ้ย ทำอะไรของนายเนี่ยแซกมันเจ็บนะ โทษทีเวนดี้ไม่ได้ตั้งใจ เริ่มกินแฟนต้าของนายดีกว่า ได้อยู่แล้วเริ่มยังไงดีนะ ต้องลองบีบขวดก่อน มันไม่ได้ผลนะ แซกขี้แพ้แฟนต้าอยู่ตรงหน้าแล้วแท้ๆอยากหัวเราะก็หัวเราะไปเถอะ เอาล่ะเดี๋ยวก่อนฉันมีไอเดียแล้ว เอาขวดนอนแบบนี้ ว้าวเจลลี่ไหลออกมาจริงๆอะ ในขณะที่แซกไม่ได้มองฉันจะกินสักหน่อย อีกนิดเดียว ใกล้ได้แล้ว เอาหมัดนี่ไป อร่อยจัง นี่มันคืออะไรเนี่ย สุดยอดได้ผล โอ้ยเวนดี้ ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ ช่างเถิดได้เวลาสนุกกันแล้ว อร่อยจังเลยอยากกินไหมล่ะ ตอนนี้ฉันเต็มไปด้วยเมือกสีส้ม พวกนี้ทำตัวเป็นเด็กๆไปได้ ไอศครีมบาสกินโรบินส์แต่ทำไมมันเล็กจังเลยอ่ะ ฉันชอบไอศครีม รสสตรอเบอรี่ด้วย โอ้ย ของโมนิก้า นี่คือถังไอศครีมใหญ่ของฉัน ของฉันคนเดียว หนาวจังเลย ดูสภาพของเธอสิโมนิก้า ทีนี้เวนดี้กินไอศครีมจิ๋วของเธอซะ พวกเธอมันใจร้าย ก็ได้ฉันจะกินเดี๋ยวนี้ อร่อยมากๆเลย แต่ว่าช้อนใหญ่เกินไปกว่าจะตักได้นะ ทำยังไงดี โอ้ นึกออกแล้ว แค่ใช้อีกด้านหนึ่งก็ได้แล้ว ฉลาดมากฉัน รสชาติเข้มข้นจริงๆ ถูกใจสุดๆเลย เธอกินได้น่าอร่อยอะ โอ้ไม่นะ มันหมดแล้วอะ เร็วมากเลย ไม่เป็นไรนะเวนดี้ แต่ตอนนี้ถึงตาฉันแล้ว เอาช้อนมา แล้วก็ โอ๊ย มันติดนะ อุ๊บ ฉันดึงไอศครีมออกมาได้หมดเลย งั้นก็มาลองชิมกันดีกว่า อร่อยมาก เขากินได้อย่างอร่อยอร่อย ฉันมีไอเดียแล้ว รู้สึกแปลกๆเหมือนมีคนอยู่ข้างหลัง ไม่เข้าใจเลย ฮะนั่นไงโจรขโมยไอศครีมจับได้แล้วเวนดี้ ขอโทษนะแซคฉันแค่อยากลองนิดหน่อยโอ๊ยเจ็บนะ พอกันทีอย่ามายุ่งกับฉัน ฉันจะกินต่อ เฮ้ยคงทำได้แค่ดูสินะ หมดแล้ว ทีนี้ก็ตาเธอโมนิก้า เย้ในที่สุด แล้วช้อนเล็กจิ๋วขนาดนี้คืออะไร ช่างเถอะสิ่งสำคัญก็คือไอศครีมของฉันใหญ่มาก นี่มันดีจังเลย อยากรู้จังว่าเธอจะกินได้หมดเร็วแค่ไหนอะ โอ้ยงานนี้ไม่ง่ายเลยอะ และก็หนาวด้วย จะลองเลียข้างในถังดู เธอทำอะไรอยู่เนี่ยดูเหมือนเราต้องช่วยเธอนะ เป็นไง ขอบคุณนะแซคฉันรู้สึกเหมือนจะแข็งเป็นน้ำแข็ง โอ้ดูเหมือนโมนิก้าจะกลายเป็นรูปปั้นน้ำแข็งไปแล้ว ว้าว สวยจังเลย ทำไมม้าของฉันถึงตัวเล็กแบบนี้ น่ารักจังฟรุ้งฟริ้งสุดๆ ก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว งั้นฉันจะเริ่มก่อนใส่ผ้าปิดตา แล้วก็ไปกันเลย ไม่โดนเลยสักนิดนะแซค นี่มันอะไรกันเนี่ยไม้เล็กเกินไปอะ มันไม่มีทางตีโดนหรอก งั้นฉันจะใช้มือบดขยี้ไปเลย ใช่ น่าจะทำต้องนานแล้ว และข้างในก็มีขนมสุดโปรดของฉัน ฉันชอบ มองฉันแบบนั้นทำไมล่ะ เร็วเข้าโมนิก้าถึงตาเธอแล้ว ได้อยู่แล้วล่ะ ผ้าปิดตาของฉัน พร้อม จากนั้นต้องตั้งสมาธิ เธอทำอะไรอยู่เนี่ย หมัดเดียวแม่นและชัวร์ เป็นไงโอ๊ยเจ็บนะ พอกันทีเอานี่ไปเลย เจ้าหมานี่แน่นี่แน่ เอาไป เป็นไงบ้าง เอาเย่และนี่คือรางวัลของฉันขนมสุดอร่อย ฉันมีความสุขจัง เจ๋งอะเก่งมากโมนิก้า เทออกมาให้หมดเลยดีกว่า โอ้ นี่มันอร่อยมากเลย ฉันมีความสุขมาก โอ้ฟันของเธอโมนิก้า กลายเป็นสีรุ้งไปแล้ว เจ๋งดี งั้นก็เวนดี้ตอนนี้เหลือแค่เธอ ก่อนอื่นเอาผ้าปิดตา เอาล่ะ ฉันพร้อมแล้ว ลุยเลย โอ้ย เอาไปนี่แน่ นี่แน่ เย้ โอ้โห ในนี้มีสารพัดขนมมากมาย นี่มันเหมือนในฝันชัดๆ ฉันกำลังว่ายอยู่ในลูกกวาดสกิทเทิลส์ นี่เวนดี้ เราต้องคุยกันสักหน่อยนะ โอ้โหเธอมีลูกกวาดสกิทเทิลส์เพียบเลยอะใช่แล้ว มีพอสำหรับทุกคน challenge นี้สนุกมาก